รีวิวออยคูลเลอร์หลังจากใช้งานมา สองพันสองร้อยสี่สิบแปด กิโล และนี่ก็จะเป็นออยคูลเลอร์ตรงรุ่นของโมริงที่ใส่กับรถ yamaha PG หนึ่ง ของผม ซึ่งอัปเดตก่อนผมย้ายตัวออยคูลเลอร์มาอยู่ด้านข้างแล้ว เพราะว่าเวลาช่วงที่แบกของหนัก แล้วก็ลงหลุมแรงๆ ตัวล้อมันมากระแทกกับตัวออยคูลเลอร์เลยกลัวว่ามันจะแตกก็เลยย้ายมาด้านข้าง ซึ่งผมก็มาทำตัวยึดใหม่ที่ร้านพี่จูนครับพิกัดร้านตรงข้ามกับร้านเปียโนนะครับก่อนถึงสามแยกนาทวี ซึ่งพี่จูนนะครับแกก็แนะนำว่าให้มาติดด้านข้างดีกว่า เพราะหนึ่งเลยครับลมเข้าดีกว่า และสองนะครับตำแหน่งเดิมนะครับมันบังตัวเครื่องทำให้ลมนะครับโดนตัวเครื่องได้น้อย ซึ่งตั้งแต่เปลี่ยนมาก็รู้สึกได้เลยว่ามันจริง โดยตัวออยคูลเลอร์ของโมดิงนะผมมองภาพรวมนะว่ามันดีจริงๆ มันทำให้อุณหภูมิลดลงจริงๆ แต่ไม่ได้ลดมากถึง สิบ องศา ลดประมาณ สี่ถึงห้า องศานะ และน้ำมันเครื่องนะเมื่อผ่านตัวแผงออยล์นะก็จะลดประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะ ซึ่งค่าการวัดนี้ก็คือเป็นการวัดแบบบ้านๆนะ เพราะผมก็ไม่ได้มีอุปกรณ์วัดแบบจริงๆ จังๆเท่าไหร่นะ แต่ตอนขับนี่รู้สึกได้จริงเลย ยิ่งช่วงที่ขับรถแล้วก็จอดไฟแดงนะลองแตะดูที่สายออยล์นะจะรู้สึกได้เลยว่าสายเข้ากับสายออกนี่อุณหภูมิต่างกันมากเลย ซึ่งที่ผมมองว่าเป็นปัญหาของตัวนี้นะครับก็คือตัวยึดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันทำไว้สำหรับ rack ของโมริงเลย ซึ่งถ้าเอามาใส่กับ rack อื่นนะครับมันต้องแปลงนิดนึงเพราะงั้นต้องหาช่างที่แบบพร้อมทำให้เราจริงๆนะโอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ